ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวนังปิยตังสุตวา
อิติปิโสภควา ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุกโตนะโมพุทธายะ
ชยาสนากตาพุทธาเชตวามลังสวาหานังจตุสจาสพังและสังเยปิวิงสุนราสภา
ตัณหังกราทโยพุทธาอัทวิสตินายกา สัพเพปริหิตามยหังมัชเกตมุนิสลา
เนต่อเลย สีเสปฏิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิโตไมหังอุเรสภคุณากโล
หะทะเยเมอนุรุโทสาลีปโตจะทักขิเนโกนทันโดปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเก
ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทาลาหุโล กัสสโปจามหานาโมอุกาสุงวามโส
กาสโปจะมหานาโมอุภาสุวามโสตะเก ชาติ เกิด